ที่ชลบุรี
ฮีโร่ ไปเอาหวีให้มาเนี่ย
<laughs> ไล่ไล่จับอย่ามาไล่จับมุ้ย ใครเอ่ย รายงานตัว
ฮีโร่ครับกินน้ำก่อน
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาซิน
หวีผมให้ลุงเล็กไงกินน้ำคำหนึ่งก่อนกินน้ำคำหนึ่งก่อนจุ๊บๆก่อนกินน้ำก่อนยังไม่กินน้ำเลย
จะ กินน้ำกินน้ำก่อนเร็ว ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่
เดี๋ยวน้ำเลย
ไปหาพี่พาวก่อนเร็วพี่พาวอยู่ไหน พี่พาว พี่พาวเล่นเล่นแต่ไดโนเสาร์อยู่ นี่พี่พาวอยู่นี่ ฮีโร่มาแล้วฮีโร่อ่า
ไม่ต้องมัดนะเนี่ยเฉยนะ
อ่า อ่าฮีโร่โอ้ อืม
โอ้โห
นี่ไงถ่ายวิดีโออยู่นี่ไง เห็นเปล่า มาถ่ายกับลุงเล็ก อืมเฮ้ยอืมอืมอืม ตัวต่อกวนตัวก่อกวนตัวก่อกวน มาละอ่ะเอา อ่ะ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 พี่เขาเล่นอะไรวะ พี่เล่นอะไรวะ
จะหวีให้ลุงเหรออ่ะ
อ่ะ
อ่ะเปิดเลยอ่ะ เอาหวีหวีให้ลุงเลย หวีให้ลุงเลย โอ้โหหวีให้ลุง